ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาดูความคืบหน้าของโครงการพูลวิลล่านะคะ ไม่น่าเชื่อว่าไม่ได้มาแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะทุกอย่างเนี่ย ดำเนินการ ไปได้เยอะมากเลยนะคะ ก็ดูหลักๆฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังมุมแล้วก็ในสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ เอ่อไม่เกือบแหละคิดจะบอกว่าเกือบสองร้อยแต่ว่าไม่ถึงก็ประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบหกแต่ฝั่งนี้ร้อยเก้าสิบสี่เนาะสองหลังเนี้ยคือตอนนี้ยังเก็บเอาไว้อยู่เผื่อใครมาซื้อสดอ่า ก็จะได้ให้หลังพีคที่สุดไป จริงๆอ่ะก็คือยังสร้างไม่เสร็จนั่นแหละ แต่ว่าซื้ออะไรก็คือซื้อมาเหอะเก้าล้านห้า เก้าล้านเก้าล้านห้า เก้าล้านเก้านะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยที่มันใหญ่จริงๆเนาะแล้วก็มันสามารถจะเพิ่มเติมอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็จะเป็นสี่นอนห้าน้ำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นความพิเศษไปมากกว่าแปลงทั่วไปที่มันจะมีแค่สามนอนสี่น้ำประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็เนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเราทำ สระว่ายน้ำอะคืนนี้คืนนี้ร้อนนะแล้วก็เหนื่อยพูดมาแล้วหกเจ็ดรอบเมื่อกี้ว่าพูดอีกรอบนี้รอบที่เจ็ดละ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเห็นไหมคะว่ามันจะลึกลงไปประมาณนั้น ทั้งหมดก็คือจะเป็นขนาดประมาณแปดคูณสี่เมตรนะคะ แล้วก็สไลเดอร์เนี่ยค่อยลง เพราะว่า เราให้ประเมินประเมินก่อนเออแล้วก็มี trick บ้างแหละเราเป็น developer ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าอะไรต้องควรมาก่อนมาหลังนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเห็นว่ายังไม่ขึ้นรั้วเลยเนาะแล้วก็แต่แต่ว่าตัวโครงสร้างเนี่ยก็คือทำเสร็จไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ว่าเทปูนพื้นคอนกรีตสแตมป์ลงรถต่างๆทำสีเนาะส่วนเรื่องโครงสร้างนี้ก็จะประมาณนี้อ่ะฝั่งนี้คืออะไรนะคะ ที่มันงอกขึ้นมาพิเศษตรงนี้ก็จะทำเป็นออฟฟิศเป็น แบบจะขายของสหกรณ์ร้านนะร้านร้านร้านของขายของอ่ะเออแล้วก็เวลาคนที่มาพักในโครงการทั้งหมดเนี่ยก็จะติดต่อได้ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะตอนนี้อันนี้ที่มันเป็นเห็นเป็นครึ่งจั่วแบบนี้ก็คือเรียกว่าแปลง แปลน A เนาะก็คือหมดไปแล้ว แต่ว่าเหลือแต่สองหลังในที่เก้าล้านกว่านะคะ ก็คือยังมีอยู่นะคะ แต่ราคาเจ็ดเก้าเก้าพร้อมแต่งเนี่ยหมดไปแล้วเนาะ หลังนี้อ่ะหันมาทางนี้อีกทีนึง หลังนี้เป็นหลังที่ให้ธนาคารมาประเมินแล้วนะคะ ก็กำลังจะอยู่ในระหว่างการส่งมอบ แต่ว่าถ้าใครแบบสนใจแล้วก็รีบมากๆ อยากจะซื้อจริงๆ ให้ทักเข้ามาหาจอยได้ เพราะว่าอาจจะมีบางแปลงที่หลุดไปนะคะ ซึ่งจอยก็ insight ก็คือจะสามารถบอกได้ว่าหลังไหนยังมีความหวังอยู่บ้างในปัจจุบันเนาะแต่ว่าถ้าคลิปนี้ออกไปนานแล้วก็คือหมดอะอ่ะนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่เขาต่อเติมขึ้นมาที่จอยพาชมแล้ว ถ้ายังไม่เห็นก็ไปดูในอีกคลิปหนึ่งเนาะ ก็จะต่อเติมออกมาเป็นอีกหนึ่งห้องก็จะกลายเป็นสี่นอนห้าน้ำไปเลยนะจ๊ะแล้วก็โซนหลังฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่จอยพาชมหลังแรกเลยอะสไลเดอร์สีเหลืองนะคะ ก็ส่งมอบไปแล้วโอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้ามาพักได้ ถ้าใครอยากจะมาดูแบบ feeling อารมณ์ว่าเราชอบไหมในการจะทำธุรกิจนี้แล้วมันมีความเป็นไปได้ประมาณไหนนะคะจอยบอกเลยว่า ทั้งเดือนเนี่ยมีว่างอยู่แค่ สามสี่ วันเท่านั้นแหละนะคะ ก็ให้มาลองนอนดูก่อนว่าชอบไหมนะคะ จอยก็เดี๋ยวจะมี storytelling แต่ว่าพาชมบ้านก่อนนะคะอ่ะฮึบกันขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้หลัง original เราเนาะทุกหลังเนี่ยที่คนซื้อแล้วก็ส่งมอบไปแล้วนะคะ จอยพยายามจะให้เลือกสไลเดอร์ที่สีไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีสีขาวสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวนะคะ หลังจากนี้ก็จะมี black pink นะคะ ซึ่งก็จอยเลือกเองนะคะ ให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าก็ปลื้มใจนะคะว่าเป็นบ้าน black pink black pink นะคะ แล้วก็ตอนนี้อะไรกำลังมาแรงใช่ไหมคะพรรคก้าวไกลอ่านะคะ ก็จะมีสไลเดอร์สีส้มเกิดขึ้นนั้นก็จอยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะรักทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถซื้อพูลวิลล่าได้หมดเลย หรือว่าเข้ามาพักได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์สีขาวก็จะมีปลาโลมาสีเทาอยู่ด้านบนนะคะอ่ะก็ได้พาไปชมแล้วอีกคลิปหนึ่งก็พาไปชมได้เผื่อว่าตัวเองชอบบ้านหลังไหนจะได้เข้ามาพักได้นะคะ เพราะเดี๋ยวจอยก็จะทำการจองให้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์สีเขียว บ้านหลังนี้ peak ตรงที่ว่ามีชั้นลอยเป็นห้องนอนข้างบนนะคะเขาก็มี creativity สูงนะคะอ่ะอันนี้โซนแปลง A ก็ยังไม่หมดยังมีเหลืออีกสามหลังฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน อันนี้ก็คือให้เห็นว่ารอบที่รอบแล้วนะคะว่า รอบก่อนที่จอยพาเข้ามาชมนะคะ ว่ามันยังเป็นฐานอยู่อ่ะมีแค่ฐานแล้วก็มีเลขแปดเลขเก้าเห็นไหมจำได้ไหมปัจจุบันนี้นะคะขึ้นเป็นโครงตัวบ้านแล้วอ่ามาตรฐาน เอส ซี จี นะคะ อย่างที่บอกไปเลย อันนี้ก็เป็นตัวบ้านแล้วทางนี้ หลังนี้ก็เป็นแถบเนี้ยแปลง A นะคะอันนี้มีคนจองแล้วเนาะหลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่หลังนี้ก็พี่นักบินนะคะอ่านี่ story telling อีกแล้วนะคะพี่นักบินเนี่ยเขาเห็นจอยใน Facebook เนาะเห็นในใน Facebook แล้วก็ใน YouTube อะไรประมาณนี้แล้วเขาก็เฮ้ยเขาก็สนใจเขาว่าเป็นนักบินเนาะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ก่อนที่เขาตัดสินใจนะเขาก็โทรมาถามโทรมาคุยแต่ว่านิสัยดีมากเลยอะเวลาคนโทรมาหาเราเราจะรู้ใช่ไหมว่าใครนิสัยอะไรยังไงน่ารักไหมนะคะจอยก็ให้ข้อมูลแบบเต็มที่แล้วเขาก็พาแม่กับศรีภรรยานะคะ มานอนแล้วก็ทุกคนนะคะ ตัดสินใจเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า ไม่ซื้อไม่ได้นะคะ ทุกคนตัดสินใจเหมือนกันหมดเลยว่าเอาค่ะเอา แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะทั้งครอบครัวหาเหตุผลที่จะไม่ซื้อไม่ได้เลยอ้ออะไรมันจะดีขนาดนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเขาก็ได้ทำการจองหลังนี้ไปเนาะอ่ะก็เป็นแปลง A นะคะ เนี่ยก็ยังไม่เสร็จ ก็เร่งทำอยู่ก็มีมีรถแมคโครคันเล็กอยู่ข้างในบ้านด้วยเป็นรถประจำตำแหน่งเนาะเออแล้วฝั่งนี้ก็เนี่ยขึ้นฐาน ฐานเนี่ยเห็นไปเห็นมาเดี๋ยวผ่านไปสิบวันนะขึ้นเป็นขึ้นเป็นเป็นเป็นหลังแล้วอะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ ประมาณสิบสิบสามสิบสามหลังเนี่ย เห็นไหมคะว่า แผ่นแผ่นบ้านเนี่ยจะลงพร้อมกันหมดเลย ลงไปฐานฐานฐานแล้วก็ไล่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 กันทำเพราะฉะนั้นมันจะเสร็จพร้อม ๆ กันในระยะเวลาใกล้ๆกันนะคะ เร็วมาก แต่ว่าก็จะมีไปเสียเวลาอีกครั้งหนึ่งตอนที่แต่งแล้วเขาจะมี built-in มีอะไรต่างๆ มีเรื่องของทำสี มีเรื่องของปูกระเบื้องสระอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆทยอยเสร็จๆไปนะคะอ่ะ นี่แหละ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นแปลง A อยู่ยังไม่มีรั้วเนาะ เออ แล้วก็เดี๋ยวจอยพาไปดูหลังฝั่งนี้ นี่พอหมดครึ่งจั่วใช่ไหมอ่ะดูทางความความแตกต่างนะคะ ครึ่งจั่วนี้เป็นแปลง A พอถัดมานี่ปุ๊บถ้ามีจั่วเต็มแบบนี้คือแปลง B แล้วนะคะ แปลง B เนี่ยสระว่ายน้ำเขาอยู่ด้านข้างเนาะ แปลงแปลง A เนี่ยสระว่ายน้ำเขาอยู่ตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นตรงแปลง B เนี่ยค่ะ จะมีสระข้างแล้ว แต่พื้นที่ก็จะเล็กลงหน่อย ราคาก็จะเล็กลงเช่นกันอ่าไม่น่าเชื่อเราขายจากแพงมาถูก เออ เพราะว่าพื้นที่ก่อนหน้านี้นะคะ ตรงตรงแปลง A เนาะก็ประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าตารางวา ตรงนี้ประมาณแปดสิบนะคะแปดสิบบวกลบนิดหน่อย แล้วก็เนี่ยดูดิ เสร็จแล้วแปลน B ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบ้านตัวอย่างให้เพื่อนๆเข้ามาชมนะคะ หลังจากนี้แต่ว่าไม่ต้องชมแหละ ถ้ารอชมบ้านจริงนะ ไม่ทัน เดี๋ยวจอยหมดแล้วเนี่ยโครงการ ตอนนี้สร้างไม่ทันอยู่ เออจริงๆไป จริงพูดเรื่องจริงนะคะ ก็ตอนนี้นะ ทุกคน happy มากเลยบ้านที่ที่ส่งมอบไปแล้วสามสี่หลังนะคะ แค่ครึ่งเดือนอะครึ่งเดือนนี้นะคะ จนถึงปลายเดือนนี้ก็นี่คือเดือนอะไรวะพฤษภาคมมีว่างวันธรรมดาอยู่แค่สองคืนเท่านั้นเองนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะ ก็นี่แหละส่งลูกค้ากันไปลูกค้ากันมา แล้วก็ฝั่งน้องออฟฟิศก็หาลูกค้าเก่งมากนะคะ แบบน่ารักอ่ะใส่ใจให้ข้อมูลกับทุกคนแบบใจเย็นนะคะ ก็ดีมากไม่เหมือนจอย <laughs> จอยก็แล้วแต่ลงที่ลงลงนะก็อันนี้นะคะ เป็นการก่อก่ออิฐเนาะก่อฉาบ ก็พี่ๆเขาทำงานเร็วเหมือนกันจะสังเกตได้ว่าบางหลังเนี่ยก็จะเป็นแผ่นสำเร็จบางหลังก็จะเป็นก่ออิฐแต่ว่าออกมาคือเกิดมาจากแปลนแปลนสร้างอะค่ะแปลนเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราก็ให้พี่ๆเขาที่ฝีมือดีมากอะบ้านตัวอย่างนั้นก็ก่ออิฐนะเธอ ก็พอฝีมือดีมากปุ๊บเขาก็พอเสร็จจากฝั่งข้างในใช่ไหมเขาก็อยากมีงานทำต่อก็คือเออก็ก็ทำไปค่ะพี่ นี่เนาะเออสวยเนาะใจบุญเป็นผู้หญิงที่ดี <laughs> ไม่มีใครชมแล้วก็ไม่มีอะไรพูดนะคะ ก็เดินเดินพาดูแบบนี้แหละ อ่ะ นี่ก็จะได้เห็นว่า การก่อสร้างเนี่ยมันเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเตรียมเครดิตนะคะ สามารถเตรียมได้เลย เพราะว่าบางทีอ่ะอีก สองสาม เดือนกว่าเราจะได้ยื่นกู้นะคะ เราก็จะได้มีเวลาที่จะทำให้เครดิตเราสวย แล้วก็ capacity ถึงในการที่จะขอเครดิตจากธนาคาร เหมือนบ้านหลังที่จอยขาย เจ็ดจุดเก้าเก้า พร้อมแต่งเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่ายื่นกู้กับธนาคารหนึ่งไม่บอกสีนะคะ ก็จะสามารถกู้ได้ถึงแปดล้านสามเนาะ อ่ะ ก็แล้วแต่เครดิตเธอถึงไหมด้วย แต่ว่าราคาประเมินถึงนะ แล้วก็แล้วแต่ธนาคารด้วย เพราะว่าบางคนเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ได้มีตัวเลือกมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีงบสามงบ ปิดงบสามปีแบบเป๊ะเวอร์นะคะ ที่สามารถไปได้ทุกธนาคารที่มีกำไรแล้วก็ดูดีก็จะได้ ได้ถ้าถ้าใครใครแบบงบดีอะไปได้ทุกธนาคารแหละธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าถ้าไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นก็จะมีตัวเลือกที่น้อยลงมาก็ต้องมาคุยกับจอยว่าเป็นธนาคารไหนจอยก็ไม่อยากพูดออกไปเดี๋ยว มันเหมือนกับว่าเป็นการรับปากไปแล้วแบบถ้าไม่ผ่านก็จะงานเข้าอีกนะคะ แต่ว่าพอจอยดูคร่าวๆแล้วจากการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยก็จะสามารถบอกได้ว่าเออเขาควรจะไปธนาคารไหน ซึ่ง เวลาเราเอาบ้านปล่อยเช่าเนี่ย รายได้อะมัน มันเป็นอย่างต่ำๆอะมันเหยียบแสนอยู่แล้วนะคะ เออเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวไงเราทำงานเป็นทีมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโครงการเรานะคะ ที่โดดเด่นก็คือว่าเราไม่ได้ทำงานแบบโอ้กู commercial จ๋าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น family นะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ยเจอกับคนดูแลโครงการเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าเอ้ยเรารู้สึกมีความเป็น family เนาะไม่งั้นแบบลูกแบบลูกค้าแต่ละคนก็จะไม่พูดกันประมาณนี้นะคะจอยก็เอา feedback มาจากลูกค้านี่แหละ เออ แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ หลังจากนี้ก็จะทยอยโอนโอนนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าแต่งตัวบ้านต่างๆ ถ้ามีอะไรที่ต้องการข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถถามเข้ามาได้เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้พามาเห็นความคืบหน้า เดี๋ยวค่อยมาอีกทีอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ บาย